พี่นาคสามบอกแล้วว่าไม่ได้มาเล่นๆ ทุกการแสดงต้องสมจริงที่สุด งานวิ่งหนีผีก็วิ่งหนีจริงมาแล้ว มาถึงงานตบก็ต้องตบขยี้กันให้สมจริงไปเลย โดยในฉากนี้เป็นฉากที่ตำรวจมาตามข่าว เรื่องพบศพคนเกาหลี แปมแปม คิวเทซิม ที่เฟิร์ส เจมส์ ภูริพัฒน์ เวชวงศาเตชวัฒน์ ต้องพิสูจน์ว่าแปมแปมที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นผีหรือเป็นคน ด้วยการฟาดตบเข้าที่หน้าอย่างจัง งานนี้คิวเทเล่าให้ฟังถึงซีนเด็ดๆ แบบเจ็บๆนี้ว่า ในพี่นาคสาม ผมรับบทเป็นแปมแปม ยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลี เข้ามาถ่ายทำรายการและจับพลัดจับผลู เข้ามาร่วมแก๊งหนีผี ที่พี่นาคกับพวกพี่ๆเขา มันจะมีซีนอยู่นะ ที่ผมบอกกับพี่เจมส์เลยว่า ให้พี่เจมส์ตบผมจริงๆเลยนะ พี่เจมส์ก็ถามผมนะ ว่าแน่ใจใช่ไหมที่จะให้ตบจริง ไม่ใช้มุมกล้องช่วย ผมบอกได้เลยพี่เอาจริงได้เลย พอห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action เปรี้ยดังมาก เวลานั้นผมได้ยินแค่เสียงเปรี้ยใกล้ๆหู หน้าสั่นชาร้อนไปทั้งหน้า แต่ด้วยความที่ inner ที่พี่เจมส์ส่งมามันรวดเร็วและรุนแรง ผมก็สวนกลับด้วยคำอุทานแบบอัตโนมัติ พอพี่ไม้สั่ง cut ถึงได้รู้ว่าโคตรเจ็บเลย และด้วยสปิริตเราต้องบอกกับทุกคนว่าชิวๆครับพี่ พี่นาคสาม เฮี้ยนแรงฮาจนปอดสั่น ขึ้นแท่นหนังไทยเปิดตัวรายได้ทั่วประเทศ แรงอันดับหนึ่งแห่งปี วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ